เชฟบิ๊กครับ ขอแลกเป็นอะไรมั่ง
เป็น appetizer ครับ เป็น appetizer ทำเป็น roulade ปลาหิมะครับ แล้วกินกับคู่กับซอสหลนเทพๆของเชฟเทียนครับ ใครทำอะไรเก่งผมสามารถดึงศักยภาพของเขามาแล้วมารวมกันแล้วเจอกันตรงกลาง ไปคนเดียวมันไปได้เร็ว แต่ไปด้วยกันมันไปได้ไกล
แต่ว่าเขาสับสนเรื่องน้ำตาลกับเกลือนะอยู่รู้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้เกลือ
อันนี้เกลือนะชัวร์นะโอเค
น้ำตาลนะ
น้ำตาลแล้วกูเลิกใช้เกลือแล้วต่อไปนี้
เอาเกลือหรือน้ำตาล
เอาไปทิ้งให้หมดเลย
ถ้วยรางวัลกับเงินหนึ่งล้านบาท ถ้าเกิดให้เลือกคุณเลือกอะไรกันครับ
เงินครับ
เอาเงินเหรอ
หยอกครับเอาถ้วยครับ
งั้นเงินไม่เอานะ
เงินไม่เอาครับเอาถ้วยครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เชฟพี่น็อกครับ
เอาถ้วยครับ
แสดงว่าหนึ่งล้านบาทถ้าเกิดได้ไม่เอานะครับ
ไม่เอาก็ได้ครับ
ทีมงานครับช่วยบันทึกไว้ด้วยนะครับเชฟอีน็อกไม่รับเงินรางวัลนะครับ
ก็รอรอเล่นครับ
เชฟเกตครับ
เอาเงินมาก่อนแล้วค่อยส่งถ้วยตามมาก็ได้ค่ะ
แสดงว่าเลือกเงินนะครับ
<laughs> เลือกทั้งสองอย่าง
ให้เลือกอย่างเดียวครับ
เอาถ้วยก่อน
ทีมงานครับสามคนไม่เอาเงินรางวัลนะครับ
เอาครับ
ขอให้พวกคุณทำให้ดีที่สุดและเป็นท็อปเชฟประเทศไทยให้ได้นะครับ
ค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เชฟเทียนกับเชฟโอ๊ตครับ
ครับผม
ถ้วยรางวัลกับเงินล้านหนึ่งเอาอะไรครับ
ไม่เอาครับจังหวะนี้ให้เพื่อนอย่างเดียวครับ
จังหวะนี้ให้เพื่อนอย่างเดียว
เราไม่มีสิทธิ์แล้วไง
แล้วเชฟเทียนเอาอะไรครับ
แล้วก็จริงๆเอาถ้วยครับ
ถ้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่มีใครเอาเงินเลยใช่ไหมครับ
มันเป็นศักดิ์ศรีมากๆเลยครับถ้วยถ้วยใบนี้ครับ
เกลือเกลือหรือน้ำตาลอะ
เกลือหรือน้ำตาลนะ
ที่ที่ใส่อะน้ำตาล
ชิมนะชิมนะ
น้ำตาล
โอเค
น้ำตาลมึงเอาเกลือไปไว้ไกลๆกูหน่อยเอาเกลือไปไว้ไกลๆกูเลย
ได้ครับนี่ระวังนิดนึง
อะไรอ่ะ
ซึ้งทะลุ ของใคร
ซึ้งใคร มีซึ้งของใครหรือเปล่า ใครตั้งซึ้งไว้ครับ
เฮ้ยซึ้งของใครครับผมแจ็คทำอะไรทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมระเบิดอ่ะ ดูดิแตกหมดเลย
ขออภัยด้วยครับ
ยังไม่ได้นึ่ง
ยังครับ
Heliconia H Group.